มาเล่นฉลาดเลยนะ
ไม่มีมือนะ
เบลลี่อย่าลืมปวดมันนะเบลลี่ปวดปืนมันนะ
เริ่มเปิดดิผมขยับรถหน่อยดิขยับรถหน่อย
การเล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยโชว์เลย
ไอ้เขียวไปเขียวเลย
ไอ้ดันดันชวนไปเลยชวนไปเลย
ไอ้เขียว
ชวนไปเลยไล่ชวนไปเลยไล่ชวนไปเลย
บัมเลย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 
แล้วกลับมาที่เดิมนะบัมใครหลุดออกไปแล้วกลับมาที่เดิมนะ กลับมาที่เดิมนะ
หลุดไปฝั่งมันนะอย่าหลุดไปฝั่งมันนะกลับมา
อย่าไปหลุดไปฝั่งมันนะ กลับมาที่เดิมนะเล่ฝั่งเรา
กลับมาตรงป้ายเนี่ยกลับมาตรงป้ายกลับมาตรงป้ายอ่ะ
ยิงก่อนนะปืนยิงใครมีปืนยิง
มึงรู้ไหมว่าคันไหนเพื่อนคันไหนใคร
ไม่รู้ยิงมั่วก่อนยิงเลยไล่ยิงเลยไม่ยิงจากไกลๆก็ได้มา
อยู่ร้อยจ้าร้อยจ้า
เดี๋ยวผมรอเริ่มไฟนะผมไปเข้าดู
ยิงตกรถดิยิงตกรถดิ
ไปแม็กมันอ่ะกลางไฟอ่ะแม็กมันบ้านเราเห็นบ้าน
มีแม็กลาเรนคันเขียวมันน่าจะเป็น
เมื่อกี้ไม่รู้ว่าเพื่อนกันเองหรือเปล่าแม่งยังงงอ่ะจกดำอ่ะ
เออ
รถดำเข้ามาคัน
บ้านเรานะคนบ้านเรานะฝั่งบ้านเรานะ
แม็กไฟแดงอ่ะเฮ้ยรถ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 
กูจะ รถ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 
รถ
รถรถรถ
ไปเขียวรถไปทีชนรถไปทีชนรถไปทีชนรถไป
ไอ้หวายชิวชิว
มามานี่มามาดิ
ไม่ลงไม่ลง
กินยา มามานี่มามานี่
เอาไอ้สัตว์กูยิงเพื่อนล่วง
ปั๊มเหมือนกันนะ
แคสไปมันแคสด้วยนะแคสด้วยนะ
มามา
มาตายตัวนึงแล้วมาตายตัวนึงแล้ว
เจี๊ยบโมเยลเลย
บวกกับมัน
ตัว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 ขึ้นมากูจะเปิด
มามามาลุงลงแล้วลุงลงแล้วมามามา
นี่ลงลง JK ลง JK ลง JK
หลังบ้านอย่าลืมนะที่
กันไปเลย
มันถอยมันถอยมันถอยกันเยอะมากมันถอยกันเยอะมากมันถอยออกกันเยอะมาก
มันหนีจัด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 
ลงแล้วมันลงแล้วมันลงแล้ว
ดูหลังบ้านให้
ไอ้ย้อนกูสู้กับมันอยู่บนเขาบนเขาข้างหลังปืนมันสองพัน
ขึ้นหน้ามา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  JK JK ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เอาต่อไปต่อไป
ตายตายขึ้นมาแล้วลูกกลางเอาตัวเพื่อนด้วยดิสิ
โอเคพัดไม่เป็นไรพัดไม่เป็นไรพัด
พีซีรันอีกพีซีรันอีกพีซีรันอีก
ตายไม่เยอะเพื่อนตายไม่เยอะชิวๆตายไม่เยอะ
ตายดิมึงไอ้ขยะ
เลยเอาศพมันมาเลย
สวยดึงเข้ามาชุบเลยชุบเลยบ้านมันชุบเลยบ้านมันชุบเลยยิงให้ยิงให้บ้านมันชุบเลย
อย่าปล่อยเพื่อน
ดึงศพเพื่อนไปกลางไฟ
ปืนไปทิ้งคนหนึ่งละ
เดนมันถอยมันถอยปืนมันถอยมากปืนมันถอยหมดแล้ว
บี ซี ไอ้ขยะไอ้แก๊งขยะไอ้เหี้ย
คือแล้วคือแล้วคิวแล้วคิวแล้วไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไรทำเชี่ยอะไรมึงทำเชี่ยอะไรมึงทำเชี่ยอะไรมึง
พี่ตีที่โล่งพี่ตีที่โล่งเห็นเปล่าที่โล่งที่โล่งที่โล่ง
เฮ้ยเอาเพื่อนหน่อยดิเก่งดำอ่ะ
ย้ายศพย้ายศพย้ายศพไอ้มือว่างดึงศพออกมือว่างดึงศพออกมือว่างดึงศพออกหลังบ้านมือว่างดึงศพออก
เพื่อนเราติดกับมันไม่น่าเพื่อนเราติดกับมันไม่น่าตบเพื่อนเราติดกับมัน
ไม่ได้มีใครช่วยกูดึงหน่อยดิ
อยู่ดึงอยู่
หลังบ้านใครมือว่าง
ดึงศพมาหน่อยดึงศพมาหน่อย
เอาตายเยอะดึงศพไปดิดึงศพไปดิตายเยอะดึงศพไปดิไอ้สัตว์ไม่ไหวป่ะไอ้เหี้ยหมดไอ้กระจอกไปไป
มาได้เวลากูละคืนแล้วใช่ปะ
มึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรฮะปากไม่แจ๋วอ่ะปากมึงไม่แจ๋วเหมือนเหมือนเหมือนจะก่อนนะปากมึงไม่แจ๋วอ่ะ
เอาหน่อยเฮ้ยอีเปรี้ยวตายอีเปรี้ยวโดนกูแทงตายอีเหม็นเปรี้ยวโดนกูแทงตายอีเนี่ยทำความสะอาดบ้างไหมไม่ในมึงไอ้เหี้ยอีเปรี้ยวอีเหม็นเปรี้ยวเอ้ย
อย่าคำว่าอย่าคำว่ากล้วยครับลุง
เหี้ยมาดิไปไป
ยังไม่ไหวแล้วนะเฮีย เฮียหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยทำอะไรมึงทำอะไรมึงเนี่ย
เฮียเว้ยพี่ทำอะไรเฮ้ยพี่ทำอะไรเฮ้ยไอ้กาพูดทำอะไร
หนีดิ
เฮ้ยทำอะไรทำอะไรเฮ้ย
คุยกันหน่อย
ขยะไอ้ตาตี
ก็เมืองก็เมือง
กำลังไปพี่
มึงฟังปากกูนะ
ไอ้สัตว์ไอ้ล่อกูลูกชาติเหี้ยมึงล่อกูคนเดียวไอ้สัตว์กูไม่ซีเหี้ย
ไม่แพ้มึงไม่แพ้
ไอ้แก๊งขยะไอ้เหี้ยปากไม่แจ๋วไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวหลังบ้าน
ไอ้มันชื่อเราไอ้ชื่อกูไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันเรียกชื่อกูไอ้เหี้ยใครรู้จักมึงไอ้ขยะไอ้แก๊งกากไอ้เหี้ยไอ้โง่ทุเรศไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนจัดเลยแก๊งยังไม่อ่อนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสีปากไอ้ขยะไอ้เด็กเหี้ย
ควาย
อีเหม็นเปรี้ยวอีเหม็นเปรี้ยวอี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 ผู้หญิงอีเปรี้ยว
ไอ้เหี้ยเสียอยู่ตัวฟรีไอ้ขยะ
อยู่เยอะมีปากมีเสียง
ติดมือไว้ติดมือไว้
เติมน้ำมันเติมรถเติมน้ำมันรถ
ใครอุ้มมันอ่ะเปรี้ยวป่ะน่ะอีเปรี้ยวน่ะอีนั่นน่ะ
ไม่อุ้มฟรีเลยนี่ไอ้ฟรี
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวบอกเปรี้ยวเดี๋ยวมันเปรี้ยวมากูเองกูเองกูเปรี้ยว
รถเติมน้ำมันโอ้เช็คหลอดให้เรียบร้อย
มี อี เอ็ม พี อยู่ป่ะมันยังมี อี เอ็ม พี อยู่ป่ะ
วิ่งตกมา
ครึ่งชั่วโมงลูก
ตกกู
เอ้ยตก
จะเอาศพกูไปเปล่าเดี๋ยวกูจะไปช่วยบ้าน
ต่อไปเลยมั้ยเนี่ยพี่หรือไม่
จะเอาศพไปเปล่าเดี๋ยวกูจะไปช่วยบ้านงั้นน่ะ
สิบครับสี่สิบ
หนึ่งนะครับ
มาก็ได้
เอามาปากแจ๋วไอ้สัตว์
มาเอามา
ก่อนไอ้เหี้ยสุดท้ายก็แพ้ไอ้เหี้ยกระจอกไฟโคตรกากไอ้มึงไอ้ขยะไอ้ทุเรศไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยชนชั้นต่ำไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไม่ได้ไอ้กระจอก
ฮอธนาคารฮอธนาคารฮอธนาคาร
ย้อนลงเล่นย้อนลงเล่น
สวยกลับบ้านแล้ว
มาตีพี่ไปช่วยบ้านนะ
เฮ้ย
ไม่มีศพ
เฮ้ยไม่ใช่รถกูคันเนี้ยไอ้ยอน คันนี้รถกู
ฟังกูนะไม่มีศพไปเจอกันหน้าบ้านตอนนี้ไม่มีศพไปเจอกันหน้าบ้าน
ไปก่อนเลยเล่น
นึงพี่เปาพี่พี่เปา
เล่นหน้าบ้านได้นะเล่นบ้านได้นะน้องถ้าไม่ไหวกลับบ้านนะ
เฮ้ยมันมาจากไหนไอ้ไอ้มันเปิด
เฮ้ยมัน อี เอ็ม พี นะมันเปิด อี เอ็ม พี นะ
มึงบนเยอะไป
มา
ตัวนึงตัวหลุดปะ
มันเปิด อี เอ็ม พี มันเปิด อี เอ็ม พี
ใครใครขับใครใครนั่งคนเดียวรับหน่อยนะ
ใครเปิด อี พี ใครเปิด
มัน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 นะลุง
ถ้ามันเปิดแล้วมันเข้ามาแย่งผมก็ฆ่ามันเลย ถ้ามันออกไม่ได้ก็ฆ่ามันเลย
โดนไม่กี่คนครับโดนไม่กี่คนโดนไม่กี่คนลุงสองสามคน ผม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 ออกมาแล้วผมออกผมออกได้แล้วนะของผมอะ
มาได้ยังอ้อนออกมาได้ยังใครยังออกไม่ได้รออยู่มีอยู่ข้างๆเนี่ยอยู่ใกล้เลยกันใครออกไม่ได้ออกมา
นี่คุณเหรอคุณเวท
ครับผมเนี่ย
อะไรยังไม่หมด
คุณจะไปฟาวรถไหมเนี่ย
ไอในวงว่าพี่เปาด้วย
พาว
ในวงในวง
โดนไหมวะเนี่ย
มีตังค์ไหมเนี่ย
พี่พี่ในวงมันมันฟื้นกี่คนพี่เปานับให้หน่อย
อะไรพาวะนี่ใช่ไหม
นี่นี่นี่
ผมรอดูครับ
ไอ้ว่างเกาะกลุ่มกันหน่อยนะใครว่างอ่ะ มือ
รอรอรับเพื่อนก่อนรอรับเพื่อนก่อนตอนเนี้ย
ไม่มันมันยังใช้มันยังใช้ เอฟ แปด ได้อยู่ปะ
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
เออใช้ดิมึงมึงมาพี่เปาขึ้นรถมาพี่กูลากกูลากขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแต่รถกูกักจัดไอ้สัตว์รถกูกักจัด
ก็จริงไหม
ใช่ไหมลุงใช่ไหมครับ อา อาสามห้า
กูลากเกมเคสแรกสู้เขากูรอดในเมืองให้ดึงในเมืองให้
ได้ครับลุงไหวอยู่ครับ
ได้ตัวช่วยนะได้ตัวช่วยอีกหนึ่งห่ออีกหนึ่งศพตัวช่วยไม่มีแล้วตัวช่วยไม่มีแล้ว
สวยครับพี่อาติ
ไอ้
รอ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 
ใครใครได้ดูเวลา
พี่พี่ผมขอพูดก่อนนะพี่
ห้าสามห้าสามห้าสามสามพี่
ไอออนรอดยังออน
ไม่เกินวิที่สิบ
ให้ช่วยพี่ตีว่างนะตีตีช่วยกันหน่อยนะพี่
ต่อจากนี้ห้ามหลุดนะห้ามหลุดห้ามหลุด
เอ้ยจบเกม
ห้ามหลุด
ตัดให้มันไปดิวันเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
รอบเดียวสี่สิบอ่ะจับไปหน่อยดิ
สรุปมันวาง อี เอ็ม พี ได้กี่ลูกอะ
อ่าวันหนึ่งวางได้ห้าครั้งกูดาวครึ่งชั่วโมง
เมื่อกี้บอกว่ามันเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เปิดเราเราเปิด
เราเปิดเราเปิดเราเปิด
ไม่ ของมันนะของมันนะเปิดตอนจบไฟเมื่อกี้นะ
ท้ายมันเปิดตอนท้าย